ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เดือนที่ ห้า ในหัวข้อเรื่อง พวกทูตสวรรค์ในพันธสัญญาใหม่ ผู้ทรงใช้ลมเป็นทูตสื่อสาร ทรงใช้ไฟที่ลุกโชนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสี่ ข้อที่สี่ พี่น้องคะ มีความแตกต่างระหว่างวิธีที่ทูตสวรรค์เกี่ยวข้องกับผู้คนในพันธสัญญาเดิม กับวิธีที่ทูตสวรรค์เกี่ยวข้องกับเราในพันธสัญญาใหม่ ในพันธสัญญาเดิม พวกเขามีสิทธิอำนาจเหนือผู้คน จนถึงจุดที่พวกเขาสามารถลงโทษคนที่ทำผิดได้ ยกตัวอย่างง่ายๆ คือเรื่องราวของเศคาริยา ซึ่งแม้จะพบได้ในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ แต่ก็เกิดขึ้นในยุคพันธสัญญาเดิม ทูตสวรรค์องค์หนึ่งแจ้งแก่เศคาริยาว่า เขาและภรรยาจะมีลูกในวัยชรา นั่นคือยอห์นผู้ให้บัพติศมา อย่างไรก็ตาม เศคาริยาไม่เชื่อคำพูดของทูตสวรรค์ และทูตสวรรค์ก็ลงโทษเศคาริยาที่ไม่เชื่อ และเขาก็เป็นใบ้จนกระทั่งยอห์นผู้ให้บัพติศมาเกิด อ่านลูกาบทที่หนึ่งข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบ แต่ในพันธสัญญาใหม่ เหล่าทูตสวรรค์เป็นผู้รับใช้ของเรา พวกเขารับใช้เราจริงๆ พระคัมภีร์กล่าวว่า เหล่าทูตสวรรค์คือทูตสวรรค์ทั้งปวง เป็นเพียงวิญญาณที่รับใช้พระเจ้า ที่ทรงส่งไปปรนนิบัติบรรดาคนที่จะได้รับความรอดไม่ใช่หรือ ฮีบรูบทที่หนึ่งข้อที่สิบสามถึงสิบสี่ เราเป็นทายาทแห่งความรอด เหล่าทูตสวรรค์เป็นวิญญาณ ผู้ปรนนิบัติที่ทรงส่งมาเพื่อปรนนิบัติเรา นั่นคือในนามของเรา ในพันธสัญญาเดิม เหล่าทูตสวรรค์ทำพันธกิจต่อพวกเขา ในพันธสัญญาใหม่ พวกเขาทำพันธกิจต่อเรา นี่มันวิเศษมาก นี่แสดงให้เห็นว่า พระเยซูเจ้าของเราทรงมีจริง และทรงฤทธิ์อำนาจเพียงใด เพราะว่าเราทำหน้าที่ในพระนามของพระองค์ ในพระนามของพระองค์ เราให้คำแนะนำ และแม้แต่ทูตสวรรค์ก็เชื่อฟัง พระคัมภีร์กล่าวไว้ในหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อที่ยี่สิบสองว่า พระองค์เสด็จสู่สวรรค์ และประทับเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้ว มีพวกทูตสวรรค์ และพวกวิญญาณที่มีอำนาจ และพวกวิญญาณที่มีฤทธานุภาพ อยู่ใต้บังคับของพระองค์ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อ ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับสิทธิอำนาจ ที่พระองค์ได้ประทานให้แก่ข้าพระองค์ในพระเยซูคริสต์ เพื่อครอบครองและปกครองทุกสิ่ง ขอบพระคุณสำหรับเหล่าทูตสวรรค์บริสุทธิ์ของพระองค์ ที่ทำพันธกิจต่อข้าพระองค์ ตอนนี้ในพระนามของพระเยซู ข้าพระองค์ส่งพวกเขาไปทำให้ทุกสิ่ง ที่พระองค์ได้กำหนดให้เกิดขึ้นในชีวิตของข้าพระองค์ และเพื่อข้าพระองค์ในวันนี้ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์